ยอดต้นบีช อร่อยกว่าผักติ้ว เปรี้ยว อร่อย ถ้าคนอีสานก็ผักเม็ก เหมือนผักเม็กบ้านเราเลยค่ะ ใบอ่อนต้นบีช ต้นเขาจะเกลี้ยงๆแบบนั้น เนี่ยค่ะ เป็นไม้สูงใหญ่ยืนต้น เอาไปทำเฟอร์นิเจอร์ ไม้เนื้อแข็ง ใบอ่อนที่กำลังอร่อยอร่อย รสออกเปรี้ยวๆผักเม็กบ้านเรานี่เอง อันนี้เป็นใบที่โตขึ้นมาหน่อย เพิ่งลองไปเมื่อกี้อร่อย อร่อยมาก ถ้ารอถึงอาทิตย์หน้ากินไม่ได้แล้วค่ะ จะแก่ เนี่ยนะ ภาษาอังกฤษน่าจะเป็น beech เยอรมัน Buche